สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิป ดวงความรักค่ะ เป็นความรักคนโสดประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคนโสดกันก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ส่วนใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ nareelada65 รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ใบแรกคนโสดชาวธาตุไฟ Keep Learning ว้าว คนโสดชาวธาตุไฟ คุณกำลังเรียนอะไรบางอย่างอยู่ บางคนต่อปริญญาโท ปริญญาเอก หรือเรียน วิชาเฉพาะทางเฉพาะด้านอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ หรือกำลังเรียนรู้เพื่อ เพิ่มพูนทักษะศักยภาพอะไรบางอย่างในตัวของคุณอยู่หรือเปล่านะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวชีวิตของคุณที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือการเรียนรู้นะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะ เปิดหนังสือในหน้าต่อไปเพื่อเขียนบทชีวิตของคุณเองแล้วก็ได้นะคะ ทุกอย่างมันก็คือเหมือนกับเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะชาวธาตุไฟ พลังงานใบที่2ว้าวคนโสดพลังงานดีจังนะคะ Let go of expectation นะคะ คุณกำลังหลุดพ้นจากความรู้สึกคาดหวังจากอะไรบางอย่าง หรือการที่ใครมาคาดหวังในตัวคุณ หรือคุณต้องไปคาดหวังอะไรในตัวคนอื่นนะคะ เหมือนเป็นอิสระแล้วนะคะ ทุกอย่าง เหมือนกับมันโล่งแล้วนะคะ สบายใจแล้ว <laughs> หรือมันไม่กดดันตัวเองแล้ว ไม่มีใครมากดดันเราแล้วนะคะ คนโสด โสดแล้วชีวิตดีนะ โสดแล้วชีวิตล้านลามากๆนะคะ ชาวธาตุไฟ Step out of your comfort zone โอ้ คนโสดชาวธาตุไฟ คุณก้าวออกมาจากอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ ที่ก่อนหน้านี้คุณต้องกดดันอยู่ในสิ่งนั้นนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นมาแล้ว นะคะ ติดติดกันเลยนะคะ บางคนกำลังมีชีวิตที่เป็นของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟก่อนหน้านี้คุณอาจจะต้อง ฝืนทน ฝืนใจทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่อยากทำหรือเปล่า แต่คนอื่นคาดหวังให้คุณทำนะคะ แต่ตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณต้องพิสูจน์ความเป็นตัวตนของคุณเองแล้วนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ออกมาจากคอมฟอร์ทโซน ออกมาแสวงหาชีวิตที่เป็นของคุณอย่างแท้จริง ทำอะไรที่เป็นตามความต้องการของคุณอย่างแท้จริงก็ได้นะคะ หรือ หาความรักครั้งใหม่ที่เป็นอย่างที่คุณต้องการอย่างแท้จริงไม่ต้องอยู่ในกรอบอะไรเดิมๆแล้วนะคะหรือบางคนอาจจะผู้ใหญ่จะต้อง ครอบครัวต้องให้แบบ เป็นคนแบบนี้นะคะที่จะมาเป็นเขยเป็นสะใภ้แต่ว่าคุณอาจจะ ขอเลือกเองก็ได้นะอารมณ์แบบนี้นะคะ Dolphin ค่ะ Don't worry be happy <laughs> มันดูเป็นพลังงานของอิสระอะไรบางอย่างนะคะ ชาวธาตุไฟที่โสดกำลังคลายความกังวลความกดดันอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะคะคุณกำลังได้เป็นตัวตนของตัวเองอย่างเต็มที่จริงๆนะคะและเป็นตัวตนที่แบบ be happy มีความสุขมากๆด้วยนะคะ หรือ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวชีวิตของคุณมันมีความคาดหวังมีความกดดันอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะคะหรือคนที่จะมาเป็นคู่ของคุณเนี่ยต้องทั้งดีทั้งเลิศเลอทั้ง perfect มากจนคุณรู้สึกว่ามันมากเกินไปหรือเปล่านะคะขอเอาคนธรรมดาที่ทำให้คุณแค่แบบ be happy มีความสุขก็พอแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะคาดหวังสูงไปนะลดความคาดหวังของตัวเองลงก็ได้นะ Money ค่ะ Find a way to abundance นะคะ คนโสดชาวธาตุไฟนะคะเหมือนกับถึงรักจะไม่รุ่งแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งมากนะคะการเงินน่าจะปังมากหรือว่าโสดแล้วงานธุรกิจของคุณนะคะปังมากๆก็ได้นะคะ Money นะ อีกหนึ่งใบนะคะ Memories Cherish memories of loved one คุณอาจจะมีความทรงจำที่ดีกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่าตอนนี้กำลังสร้างความประทับใจที่ดีกับใครสักคนหนึ่งก็ได้หรือว่าใครคนหนึ่งที่อาจจะเคยมีความทรงจำที่ดีกับคุณนะคะอาจจะเป็นความรักในวัยใสวัยรุ่นหรืออะไรบางอย่างได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเปล่านะหรือกำลังสร้างความทรงจำที่ดีกับใครไปรักทางไกลหรือเปล่านะคะได้ไพ่ใบนี้ด้วย มันเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับ มีความผูกพันอะไรบางอย่างนะคะกับใครบางคนนะชาวธาตุไฟนะคะคุณอาจจะตามหาเขาเจอแล้วหรือเขาตามหาคุณเจอแล้วก็ได้นะหรือเป็นคนที่ ผูกพันกันมีความทรงจำกันมาตั้งแต่ในอดีตชาติเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะอารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวความรักของคนโสดชาวธาตุไฟ จากไพ่ทาโร่กันก่อน โอ้ ใบแรกคือ2ถ้วยนะคะหรือคุณเจอแล้วนะคะ คู่ที่ใช่คู่ที่เหมือนกับเกิดมาเพื่อกันและกันระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่านะคะชาวธาตุไฟนะคะมันเป็นพลังงานของ ความรู้สึกที่ผูกพันความรู้สึกที่เหมือนกับเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ2ถ้วย ไพ่ของทวินเฟรมนะคะคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณก็ได้นะชาวธาตุไฟ ลุ้นกันต่อนะคะ 9 เหรียญค่ะ มาพร้อมกับเงินด้วย หรือเขาเป็นคนที่รวย เขาเป็นสายเปย์มากๆหรือเปล่านะ 3 ดาบ หรือคนนี้เป็นคนที่เคยทำให้คุณอกหัก หรือเปล่า หรือเคยแอบชอบเขามาก่อนหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ มันดูมีความหวังแล้ว มีไพ่ของ6ดาบ หรือเป็นความรักทางไกลหรือเปล่านะคะ ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ราชาถ้วยค่ะ เป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกก็ได้ หรือคุณเพิ่งเจอเขาครั้งแรกแต่เหมือนกับ เขามีอะไรที่คุณมีความรู้สึกผูกพันกับเขามากๆนะคะ เหมือนเคยผ่านความทุกข์ความสุขอะไรหลายอย่างมาด้วยกันนะเนี่ย 3 ดาบ 6 ดาบนะคะ มีไพ่เดอะมูนค่ะ เป็นชาวลัคนาราศีมีนก็ได้ 5 ถ้วย ทำไมมันดูมีพลังงานของความเศร้า 5 ถ้วยก็เศร้า เดอะมูนก็เศร้านะ เศร้าติดๆกันหรือว่า คุณก็เพิ่งอกหัก เขาก็เพิ่งอกหักมาเจอกันหรือเปล่า <laughs> นะคะ ยังไง โอ้ 1 ถ้วยด้วย ทีนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่หลงรักตั้งแต่แรกเห็นตั้งแต่แรกพบหรือเปล่านะคะ หรือมันเป็นลักษณะของเคยแอบรักแอบชอบมานานแล้วหรือเปล่า เดวิลค่ะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ มันไม่ชัดเจนหรือเปล่า เราแอบชอบเขาแต่ตอนนั้นเขาอาจจะมีเจ้าของ แต่ตอนนี้เราก็โสดเขาก็โสดหรือเปล่านะคะ อ๋อ เห็นไหม สี่ไม้เท้านะคะ เหมือนตอนนี้ มันใช่แล้ว มันเป็นเวลาที่ลงตัวแล้ว แล้วสี่ไม้เท้าคือไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้แล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ชาวธาตุไฟ 7ถ้วยค่ะ 9ถ้วยค่ะ Wheel of Fortune ว้าว อัศวินไม้เท้าค่ะ ราชาดาบค่ะ เมจิกเชียน 5เหรียญค่ะ แล้วก็7ไม้เท้านะคะ อุ้ย อะไรหล่นเดี๋ยว อัศวินถ้วยค่ะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะ พลังงานชาวธาตุไฟเองนะ พลังงานความรักตรงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟอาจารย์ว่า คุณอาจจะได้เจอกับคนที่เหมือนกับเขาดูแตกต่าง เขาอาจจะไม่ได้เหมือนคุณซะทีเดียวนะคะ หรือว่าเมจิกเช่นเป็นคนไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ ต่างศาสนาอะไรบางอย่างก็ได้ ในความสัมพันธ์นี้อาจารย์ว่ามันเหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์มากๆนะคะ Wheel of Fortune ได้เจอกันแบบฟุกๆ ได้เจอกันโดยบังเอิญมากๆนะคะ หรือ ไม่น่าจะได้เจอกันแต่กลับได้มาเจอกันนะคะ ในเวลานี้หรือเป็นการวนกลับมาเจอกันใหม่ The Wheel of Fortune นะคะ ก็ได้สำหรับ คนที่คุณอาจจะเหมือนกับเจ็ดถ้วยนะคะ มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับเขาก็ได้นะคะ เขาแอบ รักแอบชอบแอบปลื้มคุณมานานก็ได้นะคะ เป็นพลังงานชาวธาตุลมได้นะ ราชาดาบนะคะ กลุ่มมิถุนตุลนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจารย์ว่ามันเป็นลักษณะของ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะเหมือนกับหนึ่งถ้วยหลงรักตั้งแต่แรกเห็นแรกพบนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ หาโอกาสนะ เจ็ดไม้เท้า 5เหรียญ พยายามที่จะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เข้ามาหาเข้ามาแบบ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เป็นลูกค้านะคะ เข้ามาเหมือนพยายามที่จะผูกมิตร พยายามที่จะทำดีนะคะ แต่คุณก็รู้ทันนะ ชาวธาตุไฟนะคะ เหมือนคุณก็รู้ทันว่าการเข้ามาของเขาตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่แค่เพื่อนแค่ลูกค้าแค่เจ้านายลูกน้องนะ แต่เหมือนกับมันมีอะไรที่มากไปกว่านั้นนะคะ เพียงแต่ว่า ดูเหมือนชาวธาตุไฟคุณไม่ได้แสดงออกก็ได้นะ เหมือนคุณพยายามนิ่งๆ พยายามเก็บอาการนะคะ พยายามดูว่าเขาจะทำอะไรต่อจะมาไม้ไหนกับคุณนะคะแต่เหมือนกับ คุณก็เริ่มเปิดใจให้กับเขาแล้วนะคะ เด็กถือไม้เท้านะ แต่เหมือนกับยังเก็บอาการเก็บทรงแล้วก็ดูต่อว่า มันควรจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่า คุณรู้สึกว่าอยากให้เขาทุ่มเททำอะไรให้คุณ อยากให้เป็นความชัดเจนที่ออกมาจากฝั่งเขานะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับรักใครรักจริงอยู่แล้วนะคะ ถ้าทำอะไรแล้วลุยอยู่แล้ว <laughs> นะคะ ชาวธาตุไฟนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ บทสรุปความรักคนโสดจะเป็นยังไง สเตรนนะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีสิงห์ ราชินีดาบค่ะ ราชาเหรียญ 10เหรียญนะคะ 6ไม้เท้า 9ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ เขากับคุณอาจจะอายุแตกต่างกันมากๆก็ได้นะ แล้วก็ราชาไม้เท้าโอ้เด็กกับราชาเลยนะคะ บางคู่อาจจะต่างกันมากๆเป็น ไม่ใช่แค่10แล้ว15ปี20ปีเลยก็ได้นะ <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ บทสรุปความรักคนโสดนะจะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะผ่านบททดสอบอะไรบางอย่างที่คุณกำลังทดสอบเขาอยู่นะคะชาวธาตุไฟ เหมือนเขาดูจริงจังมั่นคงกับคุณมากๆนะคะ หรือบางคนราชาเหรียญอาจจะพร้อมเปย์นะคะ เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ได้ พร้อมเปย์พร้อม take care พร้อมดูแลคุณมากๆก็ได้นะคะ หรือไม่ใช่แค่ดีกับคุณคนเดียวนะคะ10เหรียญดีกับเพื่อนกับคนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือกับน้องหมาน้องแมวของคุณด้วยก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นคนใจดีรักสัตว์นะคะ เป็นคนที่ไปไหนก็ชอบซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากคุณก็ได้นะชาวธาตุไฟนะคะ อาจจะเป็นสาย เปย์ตัวพ่อตัวแม่ก็ได้นะคะ ราชาเหรียญ10เหรียญเลยนะ แล้วเหมือนกับในกำแพงที่แข็งแกร่งของชาวธาตุไฟนะ เหมือนกับคุณน่ะแค่ตั้งไว้หลอกๆ เพราะว่า6ไม้เท้านะ จริงๆคุณพร้อมที่จะเปิดให้เขาเข้ามาแล้วนะคะ เขาเอาชนะใจคุณได้แล้วนะคะ อาจจะด้วยความสเตรนน่ะ ความที่เขามั่นคงมากๆ การที่เขาเหมือนกับ จริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับพยายามเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณ พยายามเอาใจใส่นะคะ ดูแลแม้แต่รายละเอียดดีเทลเล็กๆน้อยๆที่คุณชอบที่คุณเป็นก็ได้นะ เพราะนั้นไม่ว่าอายุจะแตกต่างอะไรกันยังไง เหมือนกับมันไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ชาวธาตุไฟราชาไม้เท้านะคะ พลังงานของคุณเนี่ย เหมือนกับนั่งอยู่บนบัลลังก์เลยนะ แล้วก็เขาเข้ามาดูแลเขาคอมาแบบว่าเอาอกเอาใจคุณนะ อารมณ์แบบนี้นะคะในความสัมพันธ์นี้จะว่ามันกำลังพัฒนา มันกำลังเริ่มต้นไปด้วยสวยนะคะ มันกำลังมีความชัดเจนที่มันดีขึ้นดีขึ้นมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าพลังงานของฝั่งเขาเป็นยังไงนะ ฝั่งของคนรักของคุณนะคะ มาดูซิว่า เขาเป็นคนอย่างไร แล้วก็อยากจะ take action อะไรบ้าง มีไพ่ของ9ไม้เท้าค่ะ 8ดาบนะคะ เขาอาจจะดูเป็นคนที่เข้าใจยากสักนิดหนึ่งนะ <laughs> 9ไม้เท้า8ดาบนะคะ หรือว่า ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรดีอะ ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆก็ได้นะ คนคนนี้นะ แต่ตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันก็ได้นะคะ มีไพ่ของ8ถ้วย หรือว่าเขาเคยเจอความรักที่มัน เจ็บปวดมาแล้วก็ได้นะ ก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างรักคนยากนะคะ แต่เหมือนกับว่าพอเขามาเจอคุณนะ เขากลับลังเลมาก เขากลับให้ความสนใจคุณมากๆ มีไพ่ของราชินีไม้เท้า เขาอาจจะหลงเสน่ห์พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ราชินีไม้เท้า ราชาไม้เท้าที่เหมือนกับคุณเป็นคนที่มั่นคง คุณเป็นคนที่จริงจัง มีบุคลิกภาพของความเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าคุณดูปกป้องดูแลเขาได้ก็ได้นะคะ เหมือนเขา ชื่นชมนะคะในตัวคุณมากๆ มีไพ่ของราชาถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำมาแรงนะคะ มีนกรกฎพิจิก เหมือนเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรับฟังความรู้สึกของคนอื่นนะ เพราะว่า ก้าวไม้เท้าราชาถ้วยนะคะ อาจจะเหมือนกับเป็นคนที่เก็บอาการเก็บความรู้สึกเก่ง แต่ก็เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีก็ได้นะคะ แล้วเขาก็อาจจะเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนู้นคนนี้นะคะ มีน้ำใจคอยช่วยเหลืออะไรให้กับหลายๆคนที่อยู่ในชีวิตของเขานะ ราชาดาบค่ะ แต่เหมือนกับทำอะไรแล้วเขาเป็นคนที่แบบทำจริงจังมากๆ มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะคะ อุปสรรคมีไว้ให้ฝ่าฟันก็ได้นะ เหมือนกับเป็นคนที่ ดู อ่อนนอกแต่แข็งในนะคะ เป็นคนจริงจัง เอาการเอางานนะคะ หนึ่งไม้เท้า แสดงว่าคนนี้เขามองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ อยากจะเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ มีคอมมิตเมนต์ไปด้วยกันนะคะ ปักหลักไปด้วยกันนะคะ เริ่มต้นชีวิตที่จะ สร้าง ครอบครัวไปด้วยกันนะคะ หนึ่งไม้เท้า มีไพ่10 โอ้จริงด้วย หนึ่งไม้เท้า10เหรียญเลยเขามองหาใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะได้แต่งงานกันด้วยนะ เหมือนกับเขาคบแบบจริงจังมากๆก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า10เหรียญ หรือเลือกคุยทีละคนแล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็คือ ขอบายนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ไม่คุยซ้อน 4ดาบ เหมือนเขาเฝ้ารอคอยคำตอบจากคุณก็ได้นะคะ ว่าการที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณคิดแล้วก็รู้สึกอะไรยังไงกับเขาบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาก็อดทนนะ เพราะว่า รู้จักรอคอยได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า10เหรียญนะคะ ถ้าคนที่ใช่อ่ะ ยังไงเขาก็รอนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่อ่ะ เหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้สนใจเลย เขาอาจจะเป็นคนที่โฟกัสกับเรื่องงานกับเป้าหมายชีวิตของเขามากๆนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่พิเศษมากๆสำหรับเขานะคะ ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวมาดูพลังงานของฝั่งชาวธาตุไฟกันบ้าง หนึ่งถ้วยหรือคุณเป็นคนที่ตกหลุมรักเขานะ ไพ่สลับตัวตนกันได้นะ ไพ่ความรักมาแล้วนะคะ อัศวินดาบค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของสเตรนนะคะ 7ดาบค่ะ สองดาบ แล้วก็อัศวินถ้วยค่ะ 1ดาบค่ะ ฝั่งชาวธาตุไฟมี1ดาบนะ ฝั่งนู้นมี1ไม้เท้านะคะ มีไพ่ของ3ดาบค่ะ 5เหรียญค่ะ โอ้ คุณได้ไพ่10ถ้วยด้วยนะ ฝั่งโน้นมี10เหรียญ เรามี10ถ้วย <laughs> นะคะ เอาสิ พลังงานโอเคเลยนะคะ อาจารย์ว่าถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาอย่างนี้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ที่เหมือนกับ1ถ้วยคุณตกหลุมรักเขา หรือเขาเป็นรักครั้งแรกของคุณหรือเปล่านะคะ ที่วนกลับมาเจอกันก็ได้นะ แล้วคุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ คุณมั่นใจในตัวเขามากๆนะคะ เพียงแต่ว่า7ดาบอะ คุณอาจจะเหมือนกับรอดูท่าทีความชัดเจนของเขา แล้วคุณค่อยพูดความในใจออกไปก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ตัวคุณเองอะ คุณมั่นใจแล้วนะคะ แต่ขอให้เขาอะพูดออกมาให้ชัดเจนมากกว่านะ ไม่ใช่แค่ทำนะ เหมือนกับต้องทั้งเป็นการกระทำ แล้วก็เป็นคำพูดด้วย คุณถึงจะกล้าตัดสินใจนะคะ ที่จะ ให้สถานะของเขานะคะว่าเป็นแฟนกันไหม คบกันอย่างเปิดเผยไหมนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าชาวธาตุไฟหลายๆคนเนี่ย 3ดาบมันเจ็บมาเยอะแล้ว ผิดหวังกับความรักมาเยอะแล้วนะคะ เพราะนั้น ไม่กล้าออกตัวแรงนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่เหมือนกับคุณรู้สึกว่าคนนี้แหละ ที่เหมือนกับ5เหรียญน่ะ เขาพยายามที่จะ มาแบบดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ มาทำดีกับคุณมากๆ แล้ว พลังงานตรงเนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกได้นะคะว่า คนนี้แหละคือคนที่คุณอยากที่จะแต่งงานใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ไปกับเขานะคะ 10ถ้วยน้ำตรงนี้ หรือก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่มีใครที่ทำให้ชาวธาตุไฟที่โสดเนี่ยรู้สึกได้ถึงความเป็น10ถ้วยว่าอยากจะเหมือนกับมั่นคง อยากจะลงเอย อยากจะแต่งงานด้วยนะคะ แต่คนนี้เป็นคนที่พิเศษมากสำหรับคุณก็ได้นะ เพราะว่าใบแรกก็คือ1ถ้วยอะปิ๊งเลยรักเลยนะคะ รักจากความรู้สึกจากข้างในก็ได้นะ จากความรู้สึกถูกชะตาหรือมันเป็น Memory เก่าๆของคุณนะคะ ที่มันติดตัวคุณมาในดวงจิตเดิมจากชาติภพเดิมนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหลงรักคนคนนี้โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะ แต่ยังไงก็ตามนะ จันว่าความสัมพันธ์10ถ้วยนะคะกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีนะ หรือว่าคุณอาจจะให้เพื่อนฝูงนะคะ พ่อแม่หรือใครที่คุณรักเนี่ยได้มาช่วยกันสกรีน ช่วยกันดูนะคะว่าการที่คุณตกหลุมรักคนคนนี้มันเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วก็ใช่สำหรับครอบครัวของคุณหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แสดงว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันกำลังค่อยๆพัฒนาไปช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะคะชาวธาตุไฟนะคะ ยังไงก็ขอให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เป็นคู่แท้เป็นทวินเฟรมเป็นความรักที่ลึกซึ้งแล้วก็จะได้อยู่ดูแลด้วยกันตลอดไปนะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะให้กับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ กด Super Thanks เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ